โอเค สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะ กลับมาพบกับดาด้าอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะดาด้านะคะจะหายไปนาน วันนี้เราจะมา reaction เพลงค่ะ เฮ้ย จะพูดว่า reaction เพลงก็ไม่ถูก reaction เอ็ม วี ค่ะ ซึ่งเพลงเป็นเพลงของใครคะ ตามหน้าคลิปค่ะ ของยังโอมนะคะ บางกอกเลกาซี่ค่ะ ที่ยังโอมนะคะ เพิ่งปล่อย เอ็ม วี มา ซึ่งเพลงนี้ก็คือแบบว่าความเราเป็นแฟนคลับยังโอมอะเนาะ ก็คือแบบเพลงเนี่ยจนเราร้องได้ไปแล้วคือปล่อยมาประมาณปีแล้ว แต่ เอ็ม วี ค่ะยังโอมเพิ่งปล่อยมาเมื่อสองวันที่แล้วนะคะ วันนี้ก็คือแบบ อันอันนี้ขอโทษจริงนะคะ ที่แบบเรา reaction ช้า เพราะว่าอันนี้ก็จากที่เรา reaction เนี่ยเป็นเวลาประมาณ ตีสามค่ะ ก็คือยังไม่ได้นอนนะคะ เพราะว่าอะไรคะเพิ่งเคลียร์การบ้านเสร็จนะคะขอโทษทีนะคะสำหรับแบบว่าคนที่แบบอยากให้ reaction นู่น เพลงนู้นเพลงนี้ก็คือแบบขอโทษจริง คือแบบตอนนี้เคลียร์งาน แบบรีบที่สุดแรกที่สุดในชีวิตแล้วนะคะ วันนี้เราจะมา reaction เพลงค่ะของยังโอมบางกอกเลกาซี่นะคะ เพิ่งปล่อยมาสองวันใช่ไหมคะ แต่อะไรคะ ติดสองในมาแรงแล้วก็ ยอดวิวตอนนี้ปาไปสองล้านสามแล้วทุกคนคือแบบยังโอมปล่อยเพลงอะไรก็ปัง อันนี้ขนาดแค่แบบ เอ็ม วี ซึ่งเพลงปล่อยมานานแล้วนะ แม่งเอ้ยโคตรปังเลยดีกว่า อย่าพูดว่าปังอย่างเดียวนะคะ อืมก่อนที่จะไปดูการ reaction นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ดาดาด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะในการทำ reaction ต่อไปค่ะ แม่งมันต้อง เอ็ม วี ดีและปังมากแน่เลย ที่แบบคนดูสองล้านสามได้ซึ่งกระแสแรงมากเพราะเห็นแบบว่าช่อง reaction กันเยอะนะคะ ดาดาก็จะไม่พลาดเด็ดขาดในการ reaction เพลงนี้นะคะ อ่ะ เราไปเริ่มดูการ reaction กันเลยดีกว่าค่ะทุกคนไปะ หนึ่งสองสาม โอ้ เสียงไฟมาจ้ะโอ้ ไฟ เริ่มด้วยไฟก็ต้องเดือดสิ
Bangkok Legacy
ยังโอม
ยังออกมา
อ๋อ motherfucker
เฮ้ย
เออเนี่ย
สุขสบายกันไหมล่ะครับท่านเออ
สบายไหมครับท่าน เงินที่ได้จากการคอร์รัปชันเออ
เงินที่ได้จากการคอร์รัปชัน ไม่เห็นมีหมาตัวไหนออกมายอมรับบ้างสงสัยเราจะคนละชั้นพวกผมคงไม่ใช่คนละไม้ยินดีต้อนรับสู่กรุงเทพมหานครต้อนรับสู่ความคึกคะนองจะดีจะชั่วแล้วแต่จะมองดิ
ไม่ยอมรับมาใส่รัง คนละไม้ เออ เฮีย อืม เดือด
จะสุขจะทุกข์มึงก็คงต้องเข้ามาลองแต่ระวังกระเด็นกระดอนถ้าไม่มีทองมึงอาจไม่ get along กูอยากจะ
มัน หรอ
flex ว่าที่กูรวยเนี่ยไม่ได้ใช้วิธีโกงกูรวยด้วยตัวกูเองและนี่แหละคือวิถีโอมจะบาเรนออฟไว้จะกุชชี่หลุยหรือวีลองแต่นักการเมืองไม่เหมือนกับพระที่จ้อง
นี่คือวิธีโอม เอาไว้กูชื่อเออ
ไม่สัตว์เอ้ยอยู่จนชินแล้วครับอะไรที่มันไม่ดีไอสัตว์ก็โทษแต่ชินวัตรกูปาดเหงื่อแล้วพิงพนักคิดแค่จะคิดจะพักอ่ะ
เออใช่โทษเหี้ยอะไรนะโทษอย่างเดียวงงมากอะไรไม่ดี
ไอพวกแก่ๆควรจะพักกูเห็นแล้วว่าแต่ว่าแต่ fuck
โอ้
นี่แหละครับมหานครที่ราชประสงค์คงแยกไม่ออกระหว่างทหารกับฆาตกรตำรวจน่ากลัวกว่าโจรเพราะใช้อำนาจเอาเปรียบแต่ราษฎร
เอ้ยยังโอมคุยกับใครอะ โลกคุ้นๆเนาะ
มีรองนายกกันไว้ทำไมในเมื่อวันๆท่านสักแต่ว่าจะนอน
โหยอะเอ็มวี โอ้โบโซ
สุขสบายกันไหมล่ะครับท่านเออ เงินที่ได้จากการคอร์รัปชัน
โอ้
ไม่เห็นมีหมาตัวไหนออกมายอมรับว่างสงสัยเราจะคนละชั้นเพราะผมก็ไม่ใช่
เฮีย ฉันบมไม่ค่อยเออก็ไม่ใช่คนละมั้ง
ยินดีต้อนรับสู่กรุงเทพมหานครต้อนรับสู่ความคึกคะนองจะดีจะชั่วแล้วแต่จะมองดิ
แม่งเพลงก็เดือดเอ็มวี
จะสุขจะทุกข์มึงก็คงต้องเข้ามาลองแต่ระวังกระเด็นกระดอนถ้าไม่มีทองมึงอาจไม่
ก็เดือดเดือดโอ้ย น่ากลัว
get along ขอโทษทีที่กูเป็นคนมูทะลุให้ทำไงได้กูโตมาในยุคประยุทธ์
เออยุคยุคเฮีย
ฟังเพลงเมกาไม่ได้ฟังวิทยุและกูไม่ได้หัวอ่อนบวกไม่บวกแล้วแต่ปุ๊เออกูหัวแข็งแต่กูก็ไม่ได้หัวควยไม่เหมือนผู้หญิงที่จ้องจะหาแต่ผัวรวยอ่ะ
เสียลม ไอ้เหี้ยยังกู
กูบอกตรงๆถ้าเจอกับกูไม่น่าห้าวเพราะว่ากูอาจจะยิงมึงตายถ้าอยู่ในสองสี่เก้าเก้าขอโทษทีที่หัวขบฏสังคมมันเสือกเหมือนเหมือนกันหมดไม่ว่าคนที่จะเหลือจะอดถ้ากูไม่เปลี่ยนเมื่อไหร่จะจบอ๋อยืนอยู่หน้ากระจกนี่คืออะไรที่กำลังประสบมาคิดดูแล้วช่างน่าตลกเมื่อไหร่ Bangkok กูจะสงบไอสัตว์
เฮ้ยยังโอมชอบแม่ง ชอบแต่ชุดสีชมพูมาโคตรเท่อะ เออ แม่งเอ้ย เอ็มวีอย่างเดือด
Peace กรุงเทพ
เออกรุงเทพ
ชีวิตดีๆที่ลงตัว
ชีวิตดีๆที่ลงตัว
พ่อไงเฮีย
โอ้โห โอ้แต่ละคนนะที่แบบว่าเหมือน รวมแต่ละคนที่ออกมา call out มาก โอ้ยรวมโอ้ โอ้โห แม่งเดือดว่ะก็ โหยเฮียแม่งโคตรเดือดโคตรของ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 โคตรเดือดแม่งเอ้ย เอ็ม วี โอ้ คือ เอ็ม วี แม่งเหมือนถ่ายทอดสดมาจากสถานการณ์ที่แบบเฮียแบบ <laughs> ที่เราแบบดูกันใน Facebook ดูกันในไลฟ์สดเฮียอะไรพวกนี้เลยอะทุกคนแบบแม่งแบบ ไม่แปลกหรอกที่แม่งสองในมาแรงเป็นเพลงที่เป็นเพลงสองในมาแรงแม้มันแม้เราจะแบบว่าฟังเพลงจะแบบยอดฮิตติดชาร์ตอะไรไปแล้วเนาะ เอ็ม วี แม่ง เป็น เอ็ม วี ในตำนานได้เลยเนี่ย นึกว่าถ่ายทอดสดมานึกว่าแบบว่าเหมือนไม่ได้สร้างสถานการณ์เหมือนไม่ได้ถ่าย เอ็ม วี อะทุกคนเหมือนแบบ ไปกับเก็บภาพจากแบบนู้นแล้วก็ไปทำ เอ็ม วี เลยนะเก็บภาพจากสถานการณ์จริงมาทำ เอ็ม วี คือแบบโอ้ แล้วก็อะไรนะชอบแม่งมากเลยที่ยังโอม ที่ท่อนยังโอมเลยนะ บาง อะไรนะกรุงเทพชีวิตดีๆที่ลงตัวโคตรลงตัวเลย ลงตัว ลงตัวก็ ลงตัวก็เฮี้ยละเอออะไรประมาณเนี้ยทุกคน แม่งเอ้ยเป็นแบบ โอ้ย คืออะไรนะเป็นแบบว่าเหมือนเป็นเหมือนการรวมตัวของคนที่คอเอาปะคอเอาเออเป็นการรวมตัวของคนที่คอเอาเห็นปะมีแบบเออทั้งดาราทั้งอะไรวงการ rap ของเราที่แบบว่าออกมาคอเอาเห็นปะตอนจบอะแม่งสุดๆไปเลย โคตรปังเหมือนแบบอันนี้อันนี้อ่านคอมเมนต์นะโคตรปังขอให้พี่นี่ดังๆเอาให้สุดจริงสนับสนุนกันค่ะทุกคนสนับสนุนยังโอมเนาะเพราะเราก็แฟนคลับเหมือนกันแล้วเนี่ย โอ้ย ก็มีการอะไรนะทั้ง เอ็ม วี กันแบบมีพูดถึงแบบว่า ราชประสงค์เหตุการณ์ตอนนู้นแล้วแล้วชอบมากเลยแม่งแบบแม้เราเคยฟังเพลงแล้วแต่แบบมันแม่งโคตรได้ใจอ่ะไม่มีแบบอะไรเหี้ยอะไรไม่ดีก็โทษอะไรก็โทษชินวัตรคือเหี้ยอะไรก่อนแบบแรกจะโทษมึงจะสุ่มโทษชอบโทษอย่างเดียวไม่ได้มึงต้องสำรวจอะไรสำรวจ ตัวมึงก่อนอันดับแรกคือแบบมึงจะโทษโทษ โทษแต่เขาไม่ได้ เขาอยู่ไหนก่อนอันดับแรกเขาอยู่ไหน มึงมึงกะแบบโทษอย่างเดียวคือแบบตัวเองดีดีแล้วสำรวจตัวเองก่อนไหมอันดับแรกปะใช่ปะทุกคน ถ้าเกิดใครเห็นด้วยก็คอมเมนต์ แม่งอะไรแบบโอ๊ย แล้วยังโอมนะแม่งขนาดยังโอมนะคะแบบ ปล่อยอะไรก็ปังอ่ะอันนี้นี่อวยอวยยศหน่อยเนาะปล่อยอะไรก็ปังแบบ ปังปังปังสุดอยู่ไม่อยู่อันนี้สองในมาแรงแล้วตอนนี้อะไรแค่ผ่านไปสองวันแต่ยอดวิวถึงสองล้านสามโอ้โหแม่งโคตรปัง แล้วตะกี้มีแบบ ท่อน rap แต่ท่อนนี้คือเรารู้อยู่แล้วแม่งแม่งเดือดแต่ เอ็ม วี เราพูดถึง เอ็ม วี เอ็ม วี คือแบบเดือดกว่า แต่เป็นอะไรเนื้อเพลงกับ เอ็ม วี แม่งไปด้วยกันคือแบบดีมาก อ่ะ ก็คือแบบสุดๆอะ ถ้าเกิดก็จบกันไปแล้วถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ดาด้านะคะหรือใครอยากให้ดาด้า reaction อะไรก็คอมเมนต์ใต้ล่างค่ะแต่อาจจะช้าหน่อยเนาะช่วงนี้เคลียร์การบ้าน เยอะนิดนึงเพราะอยู่ช่วงสอบนะคะแต่ดาด้าก็พยายามจะทำนะคะให้ทุกคนได้ดูกันนะคะวันนี้ดาด้าขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ